เนี่ยทุกคนนี่คือกรงนกรวมของผม มีนกอยู่ห้าตัวนะทุกคน มีนกการเขียนบ้านสามตัว นี่คือนกการเขียนบ้านตัวตัวน้อยๆที่ผมเลี้ยงไว้นะ แต่นี้มันยากนะยานแต่สามตัว เพราะว่าตัวหนึ่งนี้มันตายนะเพราะว่าผมไปลงหมอแล้วบ่มีผู้ใดมาเกลือมันตายนะผมไปนอนโรงหมอบ่มีผู้ใดมาเกลือมันตาย แล้วก็นกเขาเขียวอีกสองตัว อันนี้คือนกเขาเขียวตัวผู้นะ และตัวนี้ก็คือนกเขาเขียวตัวเมียนะทุกคนตัวมีแต่ห้าตัว ผมจะพยายามเอามาเติมส่วนตัวนกกระปูกก็ยังอยู่นะทุกคนยังเหลือตัวเดียวอยู่อยู่ให้บ่ได้เอามาใส่นี่นะ แล้วก็ยังเหลือนกอ่านกกระรางคอดำอีกตัวหนึ่งเหลือแต่ห้าตัวนี้นะครับเอามาเลี้ยงรวมกัน มันสวยดี
Trời ơi, trời à, ê ơi.
สองตัวนี้เชื่องนะ
Sáng nay tàu nó cái gì
แล้วตัวตัวนี้มันบ่ค่อยเชื่องนะตัวตัวนกเต้นกันเก็บบ้านตัวนี้มันบ่ค่อยเชื่อง ตัวนี้จะเป็นตัวผู้
这股水当头。
สองตัวนี้ก็จะมีน่าจะเป็นตัวเมียสองตัวนี้เชื่อง
啊，你带去帮我路车，就是嘛，错包错夸夸。
นี่เป็นตัวผู้นะนกเขาเขียว ตัวผู้หัวมันจะขาวๆอ่ะ ส่วนตัวเมียหัวจะสีน้ำตาลหมดเลยอืม
我再也绑上了嘛，将你。